สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาทเท่านั้น มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน
ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่ termwaijud .com มาพร้อมกับบริการเติมเกม
สุดฮิต สุดปัง
ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็จะสามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวด ได้ที่เว็บไซต์ หรือใน LINE termwaijud .com และสามารถติดตามข่าวสารหรือกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลย เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องโอกาสที่สองนะครับรู้สึกว่ากล่องนี้สมมติคุณต้องการ skin Extreme เนี่ยแล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดกี่คูปองวันนี้ ที เอ็ม ซี มีคำตอบนะครับระยะเวลาของกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับมาดูกันเลยว่ากิจกรรมนี้ทำยังไงอะไรกันบ้างนะครับโดยกล่องนี้นะครับจะราคา สี่สิบเก้า คูปองนะครับสมมติคุณเปิดเสร็จแล้วมันจะสุ่มของรางวัลให้คุณให้คุณหนึ่งอันนั่นเองนะครับจะเป็นแบบว่าตราเชิญ skin heroic หรือว่าตราเชิญกล่อง legend หรือว่าตราเชิญกล่อง ultimate นั่นเองนะครับสมมติคุณเปิดได้สมมติคุณเปิดได้อ่าอันนี้ใช่ปะมันจะให้คุณเลือกอีกนะครับว่าคุณจะเลือกเป็นตราเชิญ skin หรือว่าคุณจะเลือกเป็นเพชรนั่นเองนะครับมันจะมีเพชรสีเขียว อันนี้จะเป็นสีส้มและนี้จะเป็นสีทองนั่นเองนะครับสมมติคุณเลือกเพชรเนี่ยคุณจะสามารถแลกกล่องได้เลยนะครับโดยการกดไปที่หน้ารวมกิจกรรมหลังจากนั้นกดไปอันที่สองนะครับแล้วกดอันที่สองอีกจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับโดยเพชรสีแดงเนี่ยจะสามารถแลกกล่องได้ห้าอันเพชรสีทองแลกกล่องได้ยี่สิบห้าอันแล้วก็เพชรสีเขียวสองอันสามารถแลกกล่องได้หนึ่งอันนั่นเองนะครับโดยวันนี้เราจะคิดเป็นแบบว่าขั้น ขั้นสูงนั่นเองที่คุณจะเสียก็คือจะไม่เสียเกินนี้นั่นเองนะครับโอเคนะครับสมมติกล่องนี้ราคาเอ่อ ยี่สิบเก้าคูปองใช่ปะนะครับสมมติคุณเปิดสองกล่องคุณจะได้มาหนึ่งกล่องเป็นอย่าง น้อยนั่นเองนะครับโอเคนั่นหมายความว่าคุณต้องเปิดทั้งหมดสมมติคุณเปิดไปยี่สิบหกกล่องใช่ไหมคุณจะได้เพิ่มมาอีกสิบสามกล่องงงไหมเปิดยี่สิบหก ปั๊บหารสองเท่ากับสิบสาม เก้า ยี่สิบหกบวกสิบสามจะได้เท่ากับสี่สิบเก้านะครับก็เท่ากับว่า อยากรู้ว่ากี่คูปองก็เอายี่สิบหกนะครับไปคูณกับห้าสิบนั่นหลังจากนั้นเอาไปบวกกับอีกสี่สิบเก้านะครับก็จะได้เท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับถ้าสมมติใครไม่เข้าใจวิธีการของมันไม่เป็นไรทุกคนก็สรุปสั้นๆว่าสมมติคุณต้องการกล่องนี้กิจกรรมนี้แล้วคุณเป็นคนที่โชคร้ายที่สุดเสียแบบว่าได้แต่กล่องเอ่อระดับ heroic ตลอดเลยเนี่ยคุณต้องเสียทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คูปองนั่นเองนะครับสมมติคุณ เปิดครบ สี่สิบ กล่องแล้วใช่ไหม คุณจะได้เป็นกล่อง หนึ่งร้อย skin หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin Esteem นะครับซึ่งกล่องนี้นะครับจะเป็นการเปิดจะเป็นการสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีนั่นเองนะครับง่ายไหมก็คือคุณไม่ได้เป็นการมันไม่ได้เป็นการล็อกนั่นเองนะครับมันเป็นการสุ่มหนึ่ง skin ที่คุณยังไม่มีให้คุณนั่นเองนะครับก็สรุปสั้นๆก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย คูปองนั่นเองนะครับผมนะครับเออสรุปสั้นๆแต่ว่าบางคนเนี่ยโชคดี อาจจะได้เป็นตราเชิญกล่อง Legend เนี่ยก็จะประหยัดไปอีกหรือว่าใครได้เป็นกล่อง Ultimate ก็จะประหยัดไปอีกนั่นเองนะครับง่ายๆได้เจ้าความนั่นเองนะครับโอ้ยงงเหลือเกิน <laughs> ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วสำหรับใครที่เปิดแล้วได้กล่องไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้แล้วกันนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับถ้าถามว่าพี่ครับสำหรับราคา หนึ่งพันห้าร้อย คูปองกับ skin Esteem หนึ่ง skin เนี่ยคิดว่าแพงไปหรือเปล่าครับพี่นะส่วนตัวผมมองว่าก็เป็นราคาปกติของมันนะครับสำหรับราคานี้เนาะแต่ว่ามันจะไม่ปกติอย่างหนึ่งก็คือเราจะไม่สามารถแลก skin ที่เราอยากได้ได้นะครับจะเป็นการสุ่ม skin ที่เราบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่อยากได้ก็ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้เลยทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าใครดูคลิปที่แรกของเราจบกันบ้างนะครับก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ไปสามคลิปเลยนะผมเรียกได้ว่านั่งอ่านคอมเมนต์ตาเหลือกเลยนะผมโอเค ตูเรนยศเลือดจัดอันนี้โอเคสวัสดีคุณโอ้โห ผมขออนุญาตกดไลค์อย่างเดียวแล้วกันคนนี้คลิปยาวคอมเมนต์ยาวแจ๊ดสวัสดีคุณนีนัทโนนะผมน่าซื้อทั้งสาม skin เลยนะครับสวัสดีคุณตะวันนะผมสงกรานต์นี้ไม่มีแจก skin ไทยเหรอเนี่ยนั่นสิครับผมสวัสดีน้องตะวันด้วยนะ ที่หน้าไงตะวันไปไหนมาทำไมตะวันไม่เข้าดิสเลยลูกสวัสดีคุณอ่าทายสกาด้วยผมสวัสดีคุณคุโรคุงผมมีหมดแล้วผ่านไปนะครับสวัสดีคุณอ่าน้องเต๋อแล้วกิจนี้ไม่คุ้มนะครับผมอยากได้ตัวเลนแต่ไม่มีตังค์นะฮะ ไม่มีตังค์หรือไม่มีใจครับผมสวัสดีครับโอด้วยนะครับผมสวัสดีคุณอาร์โทเรียสวัสดีคุณซินเอนิโอด้วยนะครับ โอเคมาดูกิจกรรมหนึ่งกันเลยแล้วน้ำลายพุ่งสวัสดีคุณนินัทโนผมเก่งเกินตั้งทีมเธอโอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับสวัสดีคุณคิโรคุงนะถ้าผมไปเล่นหน้านะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับสวัสดีคุณอาร์โทเรียสวัสดีคุณเอาเข้าโอด้วยนะครับโอเค <coughs> เสียงก็ไปแล้วเนี่ย สวัสดีคุณนินัทโนนะผมใครอยากได้ใครอยากหน้ามืดก็มาดิครับสวัสดีคุณอาเต๋อใครกดเข้ามาดูอย่าลืมกดติดตามให้เจ๊นะเขาขยันลงคลิปนะครับ สวัสดีคุณคิโรคุงนับตึงไม่เปลี่ยนแปลงสวัสดีอาร์โทเรียด้วยนะครับถ้าใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าหนึ่งสามสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบาย